ก็ช่วงนี้เลื่อน Threads นะ Threads ที่เป็นเป็นแอปของ Instagram อะเฮ้ยแกฉันเข้าไปเล่นแล้วฉันรู้สึกมันโอเคเลยนะเออฉันก็ชอบเข้าไปตอบเมนต์แล้วบางทีฉันโพสอะไรไปก็จะมีคนเอ่อ คอมเมนต์เยอะมากอะไรเงี้ยคือเราไม่ต้องลงรูปเราพิมพ์แค่ตัวหนังสือไงเออบางทีเราก็ไม่ได้อยากถ่ายรูปเออเข้าเรื่องเลยมันมีคนแบบโพสต์เหมือนกับว่า เฮ้ยทำไงถึงจะมั่นใจคือแบบว่าเป็นคนไม่มั่นใจในแบบตัวเองเลยคือต้องใส่แมสตลอดเวลาอะไรเงี้ยฉันก็จะมาสอนทริคการมั่นใจนะมั่นใจแบบถูกต้อง มั่นแบบถูกต้องมันมันมั่นยังไงนะก็คือว่า คือความคิดของเราจะชอบคิดว่าคนนั้นคนนี้เขากำลังมองเราอยู่เฮ้ยอะไรอ่ะคนนั้นคนนี้มองฉันอยู่ หนึ่งนะข้อหนึ่งนะคุณต้องเมินความคิดตัวเองเพราะความคิดมันเป็นเรื่องปกติเลยความคิดจะคิดอย่างนั้นคิดอย่างนั้นคิดเฮ้ยเขามองมึงอ่ะอุ้ยอายน่าอายอุ้ยเขาหัวเราะมึงหรือเปล่าเขาพูดนินทามึงหรือเปล่า มันเป็นเสียงความคิดหมดเลยนะแต่เราเข้าใจว่ามันเป็นความจริงพอเราเข้าใจว่ามันเป็นความจริงพวกนี้เราก็อายไงที่ไหนได้ความคิดเรานี่แหละแกล้งเรานะเออ อันดับแรกนะคุณจะต้องเมินความคิดพอคุณรู้สึกปุ๊บคุณรู้เลยว่าเนี่ยมันคือความคิด ถ้าคุณ ไปเจอคนว่าต่อหน้าว่าต่อหน้าเลยอันนั้นคือว่าแบบเฮ้ยเขาว่าเราต่อหน้าเขาซุบซิบเราต่อหน้าถ้าคุณได้ยินด้วยหูของตัวเองนะย้ำได้ยินด้วยหูด้วยตาด้วยของตัวเองแต่ถ้ามันไม่มีใครมาว่าคุณเลยคุณมันกำลังโดนความคิดแกล้งอยู่นะความคิดมันแกล้งเรานะเธอเออเคยคิดว่าความคิดมันเป็นส่วนหนึ่งของเรานะมันแกล้งเราได้นะคนนั้นคนนี้มองอยู่เราก็จะแบบอุ๊ยกลัวเขินกูไม่กล้าไม่กล้า ไม่จำเป็นคือเมินเฉยไปได้เลยแล้วฉันฉันจะมีทริคทริคนี้ฉันใช้บ่อยมากแต่ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะมั่นจนแบบมั่นจนแบบมั่นจนแบบว่า <laughs> มั่นจนเป็นบ้าเลยอีดอกอ่ะสำหรับใครที่มั่นใจต้องการความมั่นใจนะก็คืออันดับหนึ่งเธอจะต้องพูดจาก เธอต้องพูดเนี่ยอย่างเช่นเธอส่องกระจกไงฉันเอา สมมติโทรศัพท์เป็นกระจกเธอเธอทดลองเองได้เลยนะ เธอก็พูดใส่กระจกฉันมั่นใจฉันมั่นใจพูดในใจนะฉันมั่นใจฉันมั่นใจเวลาเธอจะแบบสมมตินะเป็นแบบนักเรียนเนาะต้องออกไปหน้าเสาธงไปพูดอะไรหน้าเสาธงไปพูดอะไรหน้าห้องเรียนหรือว่าทำงานต้องออกไป present งานหรือว่าเนี่ยชีวิตประจำวันเดินไปขึ้น บี ที เอส เดินไปขึ้นรถเมล์เดินไปขึ้นรถสองแถวแต่ฉันอยากมั่นใจอ่ะก็พูดในใจพูดในใจนะ ฉันมั่นใจฉันมั่นใจฉันมั่นใจเธอลองทำดูถ้าเธอไม่เชื่อฉันฉันท้าให้เธอทำตอนนี้เลยเธอไปยืนมองตัวเองหน้ากระจก เธอพูดในใจว่าฉันมั่นใจฉันมั่นใจฉันมั่นใจ inner มาเต็มนะทีเนี้ยเธอจะได้ไม่ต้องกลัวอ่ะข้อหนึ่งนะคือเราต้องเมินความคิดของเราก็คือไม่มีย้ำว่าไม่มีใครสนใจเราเลยมีแต่ความคิดแบบบอกว่าคนอื่นสนใจเรานะเราเมินความคิดสองพูดว่าฉันมั่นใจฉันมั่นใจ ฉันมั่นใจฉันมั่นใจพูดในใจไม่ต้องพูดออกเสียง ฉันมั่นใจฉันมั่นใจเวลาคุณทำอะไรเนี่ยเวลาคุณออกไป present งานเวลาคุณเจอคนเยอะๆเวลาฉันเดินห้างคนเดียวเดินเลยฉันมั่นใจฉันมั่นใจฉันมั่นใจ คุณจะมั่นมันมั่นจากข้างในเลยนะมันมาจากข้างในจริงๆอ่ะอืม เออ ไม่เชื่อลองลองทำตอนนี้ได้เลยนะ ยืนมองตัวเองหน้ากระจกแล้วก็พูดว่าฉันมั่นใจ ไปเดินตลาด เดินตลาดคนเดียวรู้สึกอายจังเลย พูดในใจฉันมั่นใจ ฉันมั่นใจ ฉันมั่นใจเลิศมันมันวิธีนี้มันใช้ได้ผล แล้วหนึ่งในการเพิ่มความมั่นใจอย่างหนึ่งคือความสะอาดนะ ผมเผ้าเราต้องดูดีนะ ถ้าเราอยากมั่นใจบางทีเราน้ำไม่อาบทำตัวสกปรกเงี้ยมันก็จะมั่นใจมันก็จะขัดแย้งกันหน่อยนะทำตัวให้สะอาด เอ่อแต่งหน้าทำผม บางคนแต่งหน้าทำผมพร้อมแล้วหน้าสวยแล้วแต่ไม่มั่นใจก็เอาวิธีเทคนิคนี้มาใช้ได้ คือหน้าฉันเป๊ะแล้วผมฉันเป๊ะแล้วฉันไปออกงานคือทุกอย่างฉันเป๊ะหมดเหลือความมั่นใจ ก็พูดในใจฉันมั่นใจ ฉันมั่นใจ ฉันมั่นใจแล้วก็เออ มันจะมาความมั่นใจมันจะมาจากภายในเลย แต่ถ้าคุณภายในมั่นใจแล้วแล้วเราก็ต้องทำภายนอกให้เรามั่นใจด้วยนะ แต่งหน้านะ แต่งหน้าแต่งตา มีรอยทรงรอยสิวก็เอาคอนซีลเลอร์ทานะ แล้วก็เลือกแป้งที่สีเหมาะกับผิวหน้า ห้ามเลือกสีขาวฮะ ให้เลือกสีอมเหลือง ก็ทาทาไปลองแต่งหน้าไปเรื่อยๆ ถ้าคุณลองแต่งหน้าประมาณหกเดือนถึงปีหนึ่งอ่ะ คุณจะเริ่มแต่งหน้าเก่ง อืม แล้วหลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วให้ล้างหน้าสองรอบด้วยโฟมล้างหน้า ล้างหน้ารอบเดียวเอาไม่อยู่นะจ๊ะ เอา cleansing เช็ดเครื่องสำอางออกก่อน รอบแรก รอบที่สองก็คือเอ่อล้างหน้าด้วยโฟมสองรอบ มันจะได้ไม่มีเครื่องสำอางตกค้างแล้วหน้าจะไม่เป็นสิวตัน เนี่ยฉันล้างหน้าสองรอบหน้าฉันไม่มีสิวเลย ต่อให้มีมันก็น้อย อืม มันก็มีบ้างแต่นานๆ อืม ตั้งแต่ล้างหน้าสองรอบไม่เป็นอ่ะอย่าลืมนะ พูดในใจ ฉันมั่นใจ ฉันมั่นใจ พูดข้างใน คุณก็จะมั่นใจ เออ แล้วทีเนี้ยก็ไม่ต้องสนใจความคิด ไม่ไม่มีใครสนใจหรอก มีแต่ความคิดบอกว่าคนอื่นสนใจนะ ฉันมั่นใจ ฉันมั่นใจ หน้าผมอะไรก็คือต้องเป๊ะด้วยนะ นี่แหละ พอคุณพูดบ่อยๆ มันก็จะกลายเป็นความเคยชิน แล้วคุณก็เป็นคนมั่นใจโดยอัตโนมัติ